เอ้า
เอ้ยสวัสดีครับ เอยโอ้ยชี <laughs> น้องนีน้องอาชีสวัสดี วันนี้เราจะมารีวิวหรือว่าจะมาแกะกล่องทีวีเครื่องใหม่ของเราของบ้านเรากันนะครับ อันนี้เราจะเอาไว้ดูข้างบนเนาะไว้ข้างบนกัน
เอาไว้ข้างบน
เอาไว้ให้
ข้างบนห้องใหญ่
อาม่าดูละครกันนะ ละครหลังข่าวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู
สามสอง
จะแกะดูกันเนาะนี่มีคนรอดูแล้วนะครับ
มีท่านผู้ชม
ทีวีเครื่องนี้ก็ไซส์นี่นะครับ32 นิ้ว นี่32 นิ้ว
หาเพลงได้
ยี่ห้อนี่เลย Aconatic นะครับ Aconatic เป็นแบรนด์สินค้าไทย นะครับ ราคา ตัวนี้อยู่ที่ 4,790 บาท เราซื้อที่
พี่ยุงกัดยุงกัด
ห้างโลตัสนะครับ ซื้อที่โลตัสเป็นสมาร์ททีวีด้วยนะครับ นี่ดู Netflix ได้ดู YouTube ได้ ต่อ Wi-Fi นะครับ เป็นดิจิตอลในตัวก็ไม่ต้องใช้กล่องแล้วเนาะ นะ32 นิ้วก็น่าจะเหมาะกับ การดูทีวี ในห้องนอนนะครับ ดูสเปคประมาณนี้ดูสเปคกันนี่ฮะ นะครับสเปคประมาณนี้เนาะมีเชื่อม Wi-Fi ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย
เจอ
โอเคเราแกะแล้วนะ นี่เลยเจอมาเปิดมาก็เจอขา ทีวีนะครับ ขาทีวี
ป๊าป๊าล่ะ
นะ
นี่
เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ยกไม่ไหวไปยก โอ้ น้ำหนักเบามาก น้ำหนักเบามากเลย ยกไปดูตรงไหนก็ได้เนี่ย
หนึ่ง เฮ้ย
อะไรนะอะไร คู่มือ
คู่มือมีรีโมทด้วย
คู่มือ หมดยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มาใกล้ๆนะครับตากล้องมาใกล้ๆนี้เราจะมาดูว่ามีช่องต่ออะไรบ้างเนาะ
ไหนดูของหน้าหน่อย ดูข้างหน้าหน่อย
นี่ครับมีช่องต่อ
โอ้สวยจังเล
นะครับ audio วิดีโอช่องต่อทีวีแบบดั้งเดิมเนาะแล้วก็มี
ย
HDMI ให้2ช่อง มี USB ให้2ช่อง แล้วก็มีสายแลนต่อให้1ช่อง แล้วก็ต่อตัว Wi-Fi ไร้สายให้อีกนะครับ ตัวนี้ต่อได้ด้วยนะมกนะครับ ผ่านมก ต่อคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะนี่ต่อคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สายกลับนะครับ รีโมทเนี่ยเห็นไหมรีโมททันสมัยนะก็คือมี ปุ่มของ YouTube Netflix แล้วก็พวกอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยเราเล่นได้เลยกดเข้าได้ทันทีเลยนะครับ
ไหน
รีโมทรุ่นใหม่ด้วยนะนี่คนขายบอกรีโมทเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่กว่าตัวโชว์เขาอีกนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ ตัวขาทีวีนะครับแล้วก็ไอ้น็อตที่เขาให้มานะครับน็อตตัวสีดำมาอยู่ในซองคู่มือนี้นะครับมีใบรับประกันด้วยนะครับ ตัวขานี่จะใส่แบบนี้นะฮะ ก็ตรงนี้มันจะมีเหลี่ยมให้เลยนะ เสียบได้เลยนะครับ ยังไงก็ใส่ไม่ผิดอยู่แล้ว นะฮะอันนี้นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมแล้วก็ด้านนี้นะครับ ขาซ้าย นี่ง่ายมากเลยนะ สติกเกอร์ยังไม่เอาออกนะครับ ก็ลอยไว้ก่อนฮะเออของใหม่ เอ๊ะทำไมน็อตเยอะจังเลยอ่ะ
รถขาทีวีไง
เหรอ
ใช่
ถ้าสองตัวก็ต้องอันนี้น็อตทีวีนะครับ นี่น็อตขาทีวีนะ น้องนีนเป็นคนบอกเอง แกะเลย ต้องใช้ไขควงด้วยนะครับ ไขควงด้วย <laughs> ตอนนี้มี ดูฮะ นี่ <laughs> ไขตั้งนาน ผิดรูนะครับ ผิดรู โถ่เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่มีช่างน้อยมาช่วยดูด้วย เดี๋ยวชี้แต่ป้าทำเองลูก อุ้ยอุ้ย <laughs> ตกใจ นี่ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ดูเลย นี่ดูนี้ นี่ อุ้ย หัวชนกันด้วย สำหรับ ทีวีเครื่องนี้นะครับ เราได้เช็คราคาใน Shopee นะครับ ในร้านค้าออนไลน์เนี่ย ตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่เนาะ ราคามันยังไม่ลงมั้ง เช็คแล้วประมาณ 5,900 นะครับ
นี่ บี
แต่ว่าเราสามารถซื้อใน
บี
โลตัสได้ถูกกว่า
นี่
เราก็เลยจัดโลตัสดีกว่านะครับ อุ่นใจกว่าเนาะ ซื้อในห้างสรรพสินค้า
ตาเสียหมดแล้วเนี่ย
จี้ไม่เป็นไรลูก
จ้า
พอตึงมือนะครับ ไม่ต้อง ไขไม่ต้องขันแน่นมากเนาะ อันนี้น็อตที่เหลือนี่เดี๋ยวว่ากันนะมันเป็นน็อตอะไร นะครับ มี2ตัวนี้แล้วก็อีก4ตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดคู่มือดูแล้วกัน ตอนนี้เราอยากดูแล้วว่า เปิดทีวีออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ไม่ได้เชื่อเลย
นั่นล่ะ
มีทีวีสองอัน
เดี๋ยวเราจะมาลองทีวีนะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เปิดเลย
อันนี้รีวิวสิรีวิวสิ
นี่เป็นอย่างนี้นะคะ
รีวิวนะ
ก็มีอันนี้นะ
ตอนนี้
ก็เปิดออกมาแล้วค่ะมา
อ๋อ ใช่ ตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบสายสัญญาณนะครับ ก็เลยดูไม่ได้นะครับ งั้นจะดูเป็นแบบ ดิจิตอล ดูแบบเป็นแบบสมาร์ททีวีไปก่อน สมาร์ททีวีก็จะกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม home ปุ่ม home เสร็จแล้วมันก็จะมีตัวเลือกนะครับ ตัวเลือก เราต้องไปตั้งค่าไอตัว Wi-Fi ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะครับ ไปที่เครือข่ายใช่ไหม ไปที่เครือข่ายนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า มือถือไม่โฟกัส แล้วก็เลือกสัญญาณ Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็ โอเคครับ แล้วก็เชื่อมต่อ ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อย ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะดู YouTube กันเนาะ ไม่ค่อยได้ดูอย่างอื่นแล้วนะครับ ดู YouTube กันอย่างเดียวนะฮะ กดปุ่ม Home เข้าไป นี่นะครับ มีช่อง Media Netflix YouTube ครับ แล้วก็อื่นๆนี่แต่อื่นๆนี่เป็นยังไง โอ้ มีช่องการ์ตูน มี Facebook ให้ด้วยนะฮะ มี YouTube Kids นี่ Kids มีครบหมดเลย นี่ไงเบราว์เซอร์
แล้วก็ มีบราว
มีเบราว์เซอร์ให้ด้วยนะ ป้าชอบมากเลยเนี่ย search เน็ตได้ด้วยเนี่ยจริงไหมเนี่ย
มีทวิตเตอร์มีเฟซ
PG เหรอ
ลองดูซิ
เบราว์เซอร์ PG
search ได้จริงป่ะ
เหรอ
ว้าว ถ้ามันเล่นได้นะ ป้าไม่เล่นมือถือแล้วนะเนี่ย ทีวีจอใหญ่กว่า
คืออะไรนะป้า
ลองป้อนเบราว์เซอร์ดูนะ ลองป้อนอะไรดี
แต่
นี่ครับ ออกมาที่ เว็บเบราว์เซอร์ Google แล้ว เราลอง search เว็บไซต์อะไรดี แต่ลองดูนี่นะฮะ เชยไหม
ใช้ able
เชยมาก กระปุก กระปุก
ใช้ able
นี่กระปุกขึ้นมาแล้ว
เข้าไทยเมลอ่ะ
กระปุกเหรอ
ปุก .com แล้วก็จะมีลูกศรที่เป็นเหมือนเมาส์นี่นะฮะให้เราได้กดเลือก ครับมาแล้ว ใช้ได้นะ โอเคเลยล่ะ เอ้ย แต่หมุนช้าไปนิดนึงนะเนี่ย หรือว่าเน็ตเราไม่แรง อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ เป็นสมาร์ททีวี ราคาประหยัดนะครับ ความแรงในการเล่นเน็ต ก็จะช้า อ้าวไม่เข้า
เฮ้ยมนุษย์ต่างป้าป้ามนุษย์ต่างดาว
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
ป้าป้า ป้าป้า ป้าป้า
ไหนลูก ทำไมมันเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม
ใช่
นี่ไงมาแล้
มนุษย์ต่างดาวการ์ตูนเป็นยังไงอ่ะ
ว ก็จะช้านิดนึงนะครับ นี่
เนื้อหาเยอะก็เลยแบบว่า
การ์ตูนเหรอเนี้ย
เป็นเพจที่มีข่าวเยอะ
เฟซบุ๊กเหรอ
เนี่ยป้ายังอ่านอยู่เลยนะ ใครยังอ่านอยู่บ้างนะครับ
ข่าวช่องวันการ์ตูนเหรอ คือการ์ตูนเหรอ การ์ตูนเหรอ นี่ เล่นยางลบอีกแล้วเก็บเดี๋ยวนี้
นะครับนี่ครับอ่านข่าวได้ด้วยนะ นี่เอาไว้เล่นในห้องนอนไว้ดูในห้องนอนเนาะ ป้าชอบเลยนี่หวยงวดล่าสุดนะครับนี่ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์โอเค
ปิดไงอ่ะ
กลับไปที่หน้าอันนี้ดีกว่า ทีวีเนี่ยคงไม่รีวิวแล้วเพราะว่า เดี๋ยวเหลือแค่ต่อตัวเสาอากาศนะครับไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวจะมาดู YouTube กัน YouTube เนี่ยเด็กๆชอบมากเลย
หนูอยากเอาภูเขา ภูเขา เอาภูเขา
อันนี้มันเป็นที่ใส่ยางลบแล้ว
เอาเขา
กดปุ่มโฮมปุ่มเดียวเลยนะครับ Netflix คงต้องสมัครก่อนเนาะ
นี่มันเป็นของเล่นด้วยอ่ะ
คืออะไรเป็นของเล่น
นี่ YouTube
เนี่ยพอหนูใส่เข้าไปในนี้แล้วก็เอาไข่เข้ามาในนี้นะ แล้วพอออกมาอันนึงก็หนู
แต่ในมือถือสีอาจจะเพี้ยนหน่อยนะ
กดเอาลูกเด้งอ่ะเนี่ยมันก็ลงแล้ว
ลง ชื่อเขาใช้ไม่ลงชื่อนะครับข้ามไปก่อนนี่ครับก็จะมีหน้าแรกมาให้เราได้เลือกนะครับ
ได้ ได้เขาให้มันอยู่ในถาดเนี้ย
ไม่ต้อง
เขย่าอันนึง
ล็อกอินก็ได้นะก็ดูได้เนาะ นี่โอเคครับช่องเด็ก หรือว่าจะ YouTube Kids นะครับเราก็ดูได้อันนี้ของเด็กก็มีนี่ไงนี่
นี่ YouTube เด็กด้วยเจดี้
ว้าว
นะครับรอนานไหม
ที่มันไม่มีรถไฟ
นานนิดนึงนะ
เฮ้ย
เอ๊ะภาพจะแตกนิดนึง อาจจะลองมาตั้งค่ากันดูเนาะว่ามัน ตั้งค่าความละเอียดได้หรือเปล่า
ปรับ ก็ได้แล้วนะ
ก็โอเคนะครับ โอเคก็จบการรีวิวทีวี เครื่องใหม่ของบ้านเรานะครับหลังจากที่เครื่องนี้เอาไว้55นิ้วเนาะ LG 55 นิ้วก็ไม่ต่ำกว่า5ปีแล้วเครื่องนี้จอก็เริ่มเป็นเส้นแล้วนะครับมันก็เริ่มมีปัญหาบ้างแต่เราเอาไว้ดูชั้นล่างนะครับอันนี้เอาไว้ดูในห้องนอนเนาะ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้น้องนินบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายค่ะเย้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับยัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชี้งงอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าสนใจก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะครับสวัสดีครับ